สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ world weekend ข่าววันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันนี้คุณผู้ชมยังคงอยู่กับผมจิตติเดชธัศนเดตสุวรรณครับเมื่อเวลาที่ท่านผู้ชมป่วยนะครับแน่นอนว่าท่านผู้ชมก็ต้องไปหาหมอแต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับมีหลายคนที่ไม่ต้องป่วยก็ไปหาหมอกันแล้วเข้าไปทําให้ใบหน้านะครับรวมถึงรูปร่างของตัวเองดูดียิ่งขึ้นวันนี้นะครับคุณสิริรักษ์แสงจันชายจะพาไปพูดคุยกันนะครับกับสัญญแพทย์ที่มีชื่อเสียงในระดับสากลถึงวงการการสัลกรรมความงามในเมอยีนนาาับภภูิคคร อิทธิพลจากสื่อต่างชาติเป็นแรงผลักดันสําคัญที่ทําให้คนหลายคนต้องการที่จะทําสัญญกรรมกันมากขึ้นนะคะทําให้คนจากหลายประเทศในอาเซียนแล้วก็เอเชียเองต่างลังไลเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะทําสัญญกรรมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนามญี่ปุ่นและสิงคโปร์ค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาเตียวตรานนนผู้ก่อตั้งสถาบันศูนย์สัญญกรรมตกแต่งความงาม PAI มองว่าคนไข้าจากประเทศในกลุ่มอาเซียนเชื่อถือในฝีมือแพทย์ไทยอย่างมากเนื่องจากมีกระแสปากต่อปากที่บอกว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาดีและมีการบริการที่ดีกว่าด้วยราคาที่ถูกกว่าประเทศอื่นในอาเซียนส่วนใหญ่แล้วคนไข้ในอาเซียนมักนิยมทำสัญญกรรมตาจมูกและหน้าอก เนื่องจากมีอุดมคติในเรื่องความสวยงามที่คล้ายๆกันทั้งภูมิภาคซึ่งหลักๆแล้วคนในแถบอาเซียนจะนิยมทําจมูกมากที่สุดผมว่านะฮะคนที่ออกมาทงางคนคนเอเชียจริงๆคือเราไม่พูดอย่างอินโดนีเซียอินโดนีเซียก็จะมีเขาจะก็หรือมาเลเงีง้เขาก็จะมีม,มีมีไปอีกแบบหนึง่ง ถ้าเผลือนหน้าเขาคมจมูกเื้ฐานเขาโด่งอยู่แล้วเขาอะไรอยู่แล้วอันนั้นนั่นนั่นก็ทัศนคติมันจะไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเผลือนหน้าแบบของพวกเราเนี่ยทัศนคติไม่ต่างกันหรอกครับคล้ายกันนแต่เพียงแต่ว่าที่เขาฝังใจก็คือฝังใจเขาดูทีวีดาราเขาจะเอาดาราคนนั้นดาราคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมาให้เรานะแค่นั้น ปัจจุบันอุตสาหกรรมการสัญญกรรมในไทยเริ่มขยายตัวเข้าสู่ประเทศอื่นๆในอาเซียนเนื่องจากสังคมของประเทศนั้น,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 นเริ่มเปิดกว้างอย่างเช่นเวียดนามซึ่งแม้แต่คลินิกความงามใหญ่ๆในเกาหลีก็ยังอยากที่จะเข้าไปลงทุนขณะนี้เราก็เราก็มีเปิดร่วมสาขาที่ที่เวียดนามนะที่โฮจิมินห์และก็ที่หานอยนะครับทำไมถึงเป็นเวียดนาม เพราะว่าตลาดเวียดนามเป็นตลาดใหญ่มากนะฮะคนนังเกือบร้อยลานแล้วก็คนเวียดนามเนี่ยคอนเซ์กีับเรื่องการปรับปรุปรงตัวเขามากและกําลังซื้อสูงคือพวกนี้เขาจะเขาเขาก้าที่จะใช้เงินกล้าที่จะทําอะไรก็ตามนะทำให้ตลาดนี้ถึงถึงถึงได้ถึงได้บูมมาก ไทยและประเทศอื่นๆในกลุ่มอาเซียนได้รับอิทธิพลจากสื่อเป็นอย่างมากโดยเฉพาะสื่อทางทีวีจากเกาหลีหลายคนจึงมีความต้องการที่จะผ่าตัดสัญญกรรมใบหน้าตัวเองโดยมีดารากเกาหลีเป็นแบบอย่างเกาหลีน,นี่อิทธิพลมากนะฮะทุกคนเนี่ยทั้งนั้น,น,น,นี่ผมก็ทราบดีว่าว่าอย่างลราเนี่ยเขาดูเขาดูดูละครไทยเยอะนะฮะอย่างขาเขมรเนี่ยดูละครไทยเยอะซึ่งไม่เห็นมีสักคนที่เข้ามาบอกว่าเอ้าจมูก ดาราไทยซึ่งจมูกดาราไทยบางคนเือสวยๆดนั้นนะฮะซึ่งซึ่งก็จะทําหรือไม่ทำอันนี้ก็ก็แล้วแต,แต่เขาแต่ว่าเราพูดถึงว่าเขาก็ดูดูดีสู้กับเกาหลีได้สบายนะครับแต่ว่า <c oughs> แปลกที่ว่าทําไมเขาไม่ไม่มีใครที่ยาวอย่างเขาเป็นขานิยมราคาเป็นขานิยมนี่ก็คือลักษณะนะครับลักษณะของของคนไข้ในอาเซียน ซึ่งมีีีอิิททธพลในวเยการสัญญกรรมแปลงเพศนะคะก็เป็นการสัญญกรรมอีกประเภทหนึ่งที่ประเทศไทยของเรามีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยค่ะซึ่งนายแพทย์ปรีชาเตียวตราโนนก็มองว่าประเทศไทยของเรานะคะนับว่าเป็นเมดิคอหับสำหรับการแปลงเพศเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากว่าสังคมเรามีการเปิดกว้างมากขึ้นนะคะส่งผลให้วงการแพทย์ของไทยในเรื่องของการสัญญกรรมมีการพัฒนาตามไปด้วยค่ะ เมื่อผมเริ่มผ่าตัดอันนี้เนี่ยเมื่อ35ปีเนี่ยขนาดนั้นไม่มีใครรู้จักนะเรื่องนี้แล้วก็ผมเริ่มในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของสภากาชาติไทยเราก็ทราบแล้วว่าสภากาชาติไทยนะทุกคนก็ค่อนข้างจะคอนเซอร์เวตี้ข้างในนะั้นก็แต่เราก็โชคดีเราพัฒนาจนกระทั่งมี ชื่อเสียงมีคนไข้ทั่วโลกนะฮะจกนกระทั่งกลายเป็นเรียกว่าเป็น medical hub สำหรับการแปลงเพศนะะพวกลูกศิษย์ลูกหาผมก็ไปอยู่ตามที่ต่างๆก็เนื่องจากว่าเราโชคดีที่ว่าประเทศไทยเรามันสังคมเราผ่อนปลนนะฮะโอนอ่อนนะ,ะได้ง่ายก็เลยทำให้เราสามารถที่จะ พัฒนาการแปลงเพศจนต้องเป็นหลักเป็นฐานในปัจจุบันนี้นะคคุณหมอปรีชา ผู้บุกเบิกการสัญญกรรมแปลงเพศในประเทศไทยยังพูดถึงสถานการณ์สัญญกรรมแปลงเพศของประเทศอื่นๆในอาเซียนเช่นเวียดนามเริ่มมีการผ่อนปรนมากขึ้นและกำลังจะอนุญาตให้สัญญกรรมแปลงเพศได้โดยรัฐบาลเริ่มมองเห็นว่าเป็นโรคที่เป็นมาแต่กำเนิดที่ต้องรักษาส่วนทางด้านพมา่ากัมพูชาและลาวยังไม่ผ่อนปรนเนื่องจากสังคมที่ยังปิดกัน้นและแพทย์ยังไม่เข้าใจเรื่องการสัญญกรรมแปลงเพศในขณะที่อินโดนีเซียและมาเลเซีย กำลังจะเริ่มอนุญาตให้แปลงเพศได้เร็วๆนี้นัทชัยเทียนธนูปัญญาพลกิรติยุทธ์ถ่ายภาพสิริรักษ์แสงจันชายเนชั่นทีวีรายงาน และทั้งหมดนี้ก็คือ World Week End ประจำวันนี้ครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับเข้าไปคลิกไลก์กันที่แฟนเพจของโต๊ะข่าวต่างประเทศที่ facebook.com/ntvworldnews หรือว่าจีกช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับเข้าไปฟอ l โล w พวกเราทาง Twitter ที่ Account ในชื่อเดียวกัน @ntvworldnews ครับสำหรับว,วันนี้ผมกิตติดิดธนาดิษวันและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ